สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลําเพลิน OFFiCIAL ถือว่ามาเยี่ยนถิ่นเก่าปัญปัญค่ะ เด็กมมสรู้ดีหมองนี้เป็นตลาดที่แบบว่าชอบมาดูชอบมาซื้อของตลาดสด ซินดี้สวัสดี เดี๋ยวพี่เอาตังค์ให้เด้อค่ำๆนั่นแหละ
เป็นไงบ้างพี่ปัญปัญดีขึ้นไหม
เจอเข็มไปสองเข็มอยู่ที่นี่จ้าน้ำเปล่าในในเตียนน่ะไปเอาไปขวดใหญ่
วันไหนว่างไรขายของให้เลยนะ
เจ้าคือบ่เอาไปข่อยมื้อนั้นน่ะข่อยละเลี้ยวหากล้องบ่เห็น
เอาจังไหนว่าวางไงไม่ได้ยินไหม
กำลังฝอยกับแม่หนุ่ยข้างหนึ่งกำลังว่าสิไล่เพราะว่าชาร์จแบตอยู่ เดี๋ยวไปเอากล้องขนมบ่เห็นเหรอ
หาสิบกล้องหาสิบกล้อง
โอเค
แจกน้องพวกนี้เลยแจก
มื้ออื่นได้บ่ล่ะ
ได้มือได้ก็ได้แล้ว
มันจะไปงานเราก็ไปตะเวนนี่สินะหนูมาคำมื้อนี้
เลย
โอเค โอเค แต่ว่าติดสินบนมาแล้วกล้องหนึ่งอิ่มแล้ว
คิดอีกก็ได้คิด
บ่พอแล้ว สวัสดีน้องๆค่ะ สวัสดีค่ะ ฮะ โอ้บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวเลย ปวดโตปวดไปเบิดเป็น
มันหลายคนดิ
ฮะ
มันเยอะเกินไปหรือเปล่าปวดตัวเลยไง
มันแบบว่าไข่ขึ้นไหม ไข่มาแล้ว ไข่สองมือแล้ว ไข่เนี่ยก็ยังเห็นงานได้ เจอแบบว่าเนี่ยคือแบบโอ้ตายตาย
แต่มันคือปีนั้นอยู่อันที่ว่าไข่
เห็นสัตว์
เขาโรงพยาบาล
ว่าไข่เมื่อบ่อยว่าฉีดยาว่าเศร้าไหม
มาเศร้า
ผู้หนึ่งเศร้า
เป็น
ไข่นี่ไข่สองเทียเหรอวันนี้เพราะแต่ไข่สองเทียเศร้า คือรถผู้ดังห่างๆไม่กูมาไข่เขาไข่น้ำพอมันขี่รถคันเดียวกัน
โอ้โหว่าหนูติดน้ำไผหนูว่าหนูติดน้ำแม่แดงแม่อันที่อยู่นางตรงขามหนูแล้วไปไอมา
นั่นละ
สิเศร้าเราบ่เศร้า
เศร้าเหมือนเขามาเศร้าดอกเขาต้องเข้ากับตัวคน
มันรถ
พี่น้องเอ้ย
รถคันเดียวกัน
เก็บเต็นท์แล้วแล้ว เห็นกองแบนกับวีตาอยู่เอ้าคือกินแบนเป็นไข่คือกินแท้ว่าสิขึ้นเฮ็ดงานแต่อันขึ้นก่อนปีว่าซั่นนี่
บ่ไหวมันปวดโตแบบว่าลุกบ่ได้ทรุดลงนำพื้นเลยบ่ไหวนาทีนี้คือหลับไปแล้ว
เออกูคือบ่ลองเชบะเนาะว่าซั่นนี่
บ่ไหว
เลยย่างไปส่องเบิ่งอยู่ไปส่องเบิ่งหลายเทื่ออยู่เด้ ไปส่องเบิ่งเทื่อแรกคือไปเฮ็ดไฟ
คิดว่ามีคิดว่ามีคนเข้ามาอยู่มั้ง เพราะว่าแบรนด์พี่พี่โยนถิ้มไว้มันอยู่นำกันมันแตกกระจาย แต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้บิวตี้มันเข้าไปอยู่มันว่าพี่เว้านำมันอยู่แต่พี่บ่รู้เด้อพี่เว้านำมันบ่
มันไข้แรงเนาะ
บ่รู้แหละ
เป็นจั่งใดแหน่มื้อนี้
ไข้แล้วรู้สึกว่าโอเคแล้วก็ยัง
ไปฉีดยาบ่ เออฉีดยาแล้วแหละมันเริ่ม
ถ้าบ่ฉีดก็บ่แล้วไวปานนี้เดะให้พ่อพาไป แต่ว่าฉีดอยู่บ่ระบือ หมออยู่โกสุมบ่ว่าง
มื้อวานมาเองบ่
ฮะ
มาเองติมื้อวาน
พ่อมา
อ๋อ
พ่อมาส่งมื้อนี้ล่ะ แต่มื้อวานกลับนำไอ้พี่แบงค์ โอ้บ่แม่นมื้อวานมื้อเช้าก่อน
ดีแล้วล่ะไปฟ้าวไปหาหมอ มันเกิดหยังขึ้นก็ฟ้าวไปหาหมอ
ก็ถ้ามันหยุดหลายมื้อมันก็ขาดรายได้แหม
อุ๊ยแต่ แต่ว่านี่แปลกใจมากป๊าด เอื้อยปันคือบอกให้ไปเสียบไฟอยู่ เว้ากันนำพี่ก๊อฟอยู่
ถ้าบ่ไหวคันร่างกายทรุด
ไอ้หลง หลงก็บอกว่าให้ไปเสียบไฟให้เอื้อยปันแหน่ว่าซั้นสิแต่งหน้าว่าซั้น จั่งใดล่ะเงียบเนาะ เต้น
คือพี่หลับไปแล้วบ่รู้แล้ว
เอ้า ว่าซั้นเดะบ่แม่นเลา อั่น มอดไฟแล้วบ่ว่าซั้นเดะ เขาข้อยบอกว่าอิหยังก็เปิดเข้าไปเอื้อยปันต่อไฟเด้อแต่งหน้าเด้อว่าซั้นเดะ เออว่าซั้นเอ้าข้อยว่าไหวบ่น้อว่าซั้นเดะ
คันทรุด
ไปส่องเบิ่งหลายเทื่ออยู่มื้อวานนี้
หลับเลย พี่ยังโอเคอยู่บ่นอนอยู่อยู่ท่าเดียวบ่
ท่าเดียว
อืม
ตะแคงนอนอยู่ซั้นล่ะ คือจั่งบ่ไหว
บ่ไหว
ซั้นนะก็เลยเออ
ซั้นล่ะ
เลาก็สิบ่ไหวของเลาล่ะเนาะ จั่งว่าเลาไข้ซั้นเดะ
ไข้มาสองสามมื้อแล้ว แต่ว่าแบบว่าบ่ได้ว่าสิแบบเป็นหนัก บ่บ่รู้ว่าไปกินหยังผิดบ่ก็บ่รู้คือกัน
ที่เป็นไข้มาก็กินแต่บักไม้ไกล
กิน กินแต่แนวส้มส้มให้มันชื่นน่ะ มันบ่ชื่น
กินบักนาว
บัก บักนาวบ่กินมันส้มโพด ซันนี่ อู้ไอไข้ขึ้นแล้วค่ะ พร้อมทำงานอยู่ เบิ่งแยงกันเด้อเดึกๆก็เกิดสลบสไลกลับไปเบิ่งกัน เออ หลับอยู่หั้นล่ะ มันบ่ไหวบายเออ
ท้องเสีย
ท้องเสียกินหยังมา
อากาศหรือเปล่าเกี่ยวกันบ่
ส่วนนี้ป้าฉี่พี่เด้อนี่หม้องทำมาหากินพี่เด้อนี่
ค่ะ สาวมมส
<laughs> บ่แม่นบ่เคยมาขายไก่ทอดอยู่วัดนี้
สาวมมสเมื่อแรงกับพี่น้องให้กำลังใจในเด้อค่ะ
โอ้รุ่นเดียวกันเขาได้ลูก เขาได้ผัวเขาย้ายจังหวัดหมดแล้ว เกือบสิบปีแล้วมั้ง
มาเต้ยเสดิร์ดด้วยกันนะคะ
นี่ฝากไปถึงชาวมมสนะคะ
พวกเราเป็นไข่ค่ะ
ก็บ่รู้ค่ะรู้แต่ว่าหลับแล้วก็คือบ่รู้เรื่องอิหยังแล้ว <laughs> ว่าจะมาเอายาแต่ว่ามันมีอยู่อยู่เขาจะกินได้สามเม็ดเลยพี่
กินเลยค่ะ
น็อกค่ะ
ทุกสี่ชั่วโมง
รวบยอดทีเดียวเลยเหรอกะว่าตื่น
ครั้งละ
ตื่นอีกเที่ยก็คืออีกสองมื้อ
ครั้งละแปดเม็ด
ฮอดพู้นก็น้ำลายฟูมปากแล้ว
ตุยเย่เลยค่ะเต้นเลย
ถ้ารู้ว่าเจ้าของบ่ไหวก็กินยาดัก ดักแล้วก็ดักอีกสองมื้อ มื้อสุดท้ายมาจุย ตุย เมื่อคืนตุย
อากาศมันเปลี่ยนในยามเว็นมันร้อน
เจอเข็มมาแล้วจ้ะ นี่เจ็บบั้งดากเลย
ยามมื้อแลง
ปวดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อากาศเย็นเข้าเย็นเข้า
เอามันยังล่ะ บรรยากาศข้างหลังค่ะพี่น้อง แต่ว่าคิงยังอุ่มๆอยู่เด้อเธอ ฉันว่าแรงนี่นี่
กินอันนั้น
คิงอุ่มๆอยู่ไปแล่นใหม่มาจ้ะแม่
ไปเอาของมา
อะไรน่ะ ทองคำเปลวเหรอ
แม่ป้าเนาะ
บ่
แม่ป้าเลย
ยอดเวทีตินาฮะ
อิหยัง
ได้ที่อะไรบ่แม่นเดะล่ะ
เจ็บท้อง
ตอนแรกว่าคันฉีดยาแล้วบ่คือก็สิลามื้อนี้ แต่ว่าเบิ่งแล้วรายได้บ่มีว่ะรายได้เบิดไข้ปานใดกูสิบื้นขึ้น
ฉีดยามันก็อันนี้ดอก หมอน่ะทั้งเลิศ
ถ้า
สี่แยกบ้านแพงหั้นหมอปิยพงษ์
พี่ไปบุรีพี่ไปบรบือ หมอตื่นมาแล้วหมอบ่อยู่
มันฟังสิ
ไปบรบือ
ไปอาบน้ำก่อน
โอเค
ไปโกนหนวดก่อน
หนวดสาว
งามชีวิต
อ่าจ๊ะเอ๋
เอ้สวัสดีค่ะ ตอนนี้ยังไม่สวย
สวยแล้ว สวยความเป็นเราเนี่ยแหละ
มาพี่ปันปันมาแล้วหายหรือยัง
หายแล้วจ้า ที่บอกว่าหายแล้วก็บ่หายเพราะว่าแม่นหายบ่หายก็สิมาบ่มีเงิน
หมู่บ้าน หมู่บ้านคอยตื้นเมืองแต่คอยไปกลัวให้เราเลีกคอยน้ำหาเจ้ากับพ่อคอยไปได้เบิ่งสคริปต์คอยว่าอ้าวคือประมาจะเสือว่ะ
มีเงินใช้ มันแม่นตาใสบ่ติมีไปสละเอื้อยข้อย
ฉันนั่งหาน้ำหาสั่นย่างหาฮอด
พี่หลับตั้งแต่หกโมงแลงแล้วมั้ง กินยาแล้วก็หลับน็อก
ฉันว่าอ้าวคือบางอย่างมาให้เราหลีกเสือ
ไข้แรงไข้ขึ้นคัก
มันนี่ไปไปเปิดเบิ้งสคริปต์อันเอมมี่ร้องแทนนะอ้อยเนาะ
ที่จริงมื้อนี้ว่าจะมาบ่มาดอกฉีดยาแล้วนอนพักอีกบ่ได้ดอก
วันนี้ขึ้นไหม
ขาดรายได้บ่ได้ดอกชีวิต
อะไร
อาบยัง
อาบแล้ว
เฮาเฮา
ถ้ามึงเดือดนะ
ไปใส่มา
เอ๊ะ
ไปหาเล่น
สิไปเองกับบ่บอกกับบ่แจ้ง
แล้วแอบประเด็นเป้า
เขาแจ้งลงกลุ่มไปเองน่ะ
เขาบอกครูแล้ว
สิหายไปแบบนี้บ่ได้บ่ได้
ไปหยังคิดฮอดติ
บ่มันเงียบ
มันเงียบบ่มีคนเว้าบ่มีคนจ่มติ
จอด
เออ
หัวหน้ารถบัสได้เนี่ยหัวหน้ารถบัสได้เนี่ย
เบ้ยโพดโพเนาะแม่
คนเสียโทษบานคนเดียว
เออ พอไปยังขึ้นซากกับผู้เดียวมาซากกับผู้เดียว
แม่นเพราะว่าขึ้นรถสุดท้ายหมู่
คันคือบ้านขึ้นก็คือครบ
ใช่
ทุ่มหนึ่งทีเดียวเสียบง่ายยี่บอก
เอาปิดคลิปให้หน่อยค่ะสำหรับคลิปนี้อ่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เอาก็จบ
กดติดตามกด subscribe ด้วยสิ
เจ้าฝากกดจับ
กดติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องปัญปัญจริยาเพชรบ้านแพงหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ
จุบจุบน้ำเนี่ย
มั่ว
เออ